นี้ลูกออกเยอะเลยนี่ค่ะอันนี้ก็ยังเล็กอยู่ ใบลูกยอนะคะ ก็เอามาทำห่อหมกค่ะ ก็คือว่าเอาใบ มานะคะ เอามาใส่รวมกับห่อหมกของเราค่ะ ที่เป็นกับข้าวนะคะ ลูกยอนี่ค่ะกำลังออกเลยนะคะ ส่วนใหญ่ คนชอบเอามา ทำเป็นตำลูกยอค่ะ ก็เหมือนกับอ่อนเนี่ยนะคะ มาใส่กับ ห่อหมกค่ะ อาหารไทยนะคะที่เราทำแล้วก็มีลูกยอด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใบอ่อนๆเลยนะคะ ทุกท่านพืชผักสวนครัวค่ะ ใบยอนะคะ ใบทานได้ค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ คือว่าเรามาทำกับข้าวค่ะ ปรุงแต่งนะคะ ก็เป็น ใบยอก็ถือว่าเป็นพืชผักสวนครัวค่ะ เราก็เอาใบอ่อนตำแตงตำถั่วอย่างเงี้ยค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ลูกยอก็มีเยอะเลยนะคะ หลายลูกเลยค่ะ อ่อนๆนะคะกำลังกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ใบยอเนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมีประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ ต้นยอ ต้นก็ ไม่ใหญ่ใบลูกยอนะคะ ก็เอามาทำห่อหมกค่ะ ก็คือว่าเอาใบ มานะคะ เอามาใส่รวมกับห่อหมกของเราค่ะ ที่เป็นกับข้าวนะคะ ต้นยอมีประโยชน์มากเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ ประโยชน์เยอะเลยทำกินได้หลายอย่างเลยนะคะ ใบยอก็อ่อนๆนะคะ ต้นยอมีประโยชน์มากเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ ประโยชน์เยอะเลยทำกินได้หลายอย่างเลยนะคะ ใบยอก็อ่อนๆนะคะ เอาลูกยอมาทำได้นะคะทำเหมือนกับตำมะยมตำแตงเนี่ยแหละค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ ลูกยอก็ออกเยอะเลย ใบเราใบ แต่ก็ไม่เคยทานแล้วนะคะตำลูกยอคนส่วนใหญ่ทาง ภาคอีสานนะคะเขาก็จะทำกัน นี่ค่ะ ลูกยอ เยอะแยะเลย ลูกก็กำลังออก นี่ค่ะ อันนี้ก็ลูกเล็กๆเพิ่งเริ่มออกอยู่ไหนเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ ลูกเล็กอร่อยค่ะ เอาไป แทนผักอะค่ะ เนี่ยค่ะ ทานได้หรือไม่ก็เอามาลวกนะคะ มาค่ะ เรามาชม มาดูต้นยอกันนะคะ นี่ค่ะ ใบยอทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบอ่อนๆเลยนะคะ ทุกท่านพืชผักสวนครัวค่ะ ใบยอนะคะ ใบทานได้ค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกท่านขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณ ต้นใบยอค่ะทุกท่าน ใบทานได้ค่ะนี่ค่ะ ใบยอก็เอามาทำเห็นแล้วอยากไปทำห่อหมกจังเลยค่ะเป็นอาหารไทย ลูกยอก็ไปตำยอตำลูกยอ นี่ค่ะ อ่อนเนี่ยนะคะมาใส่กับ ห่อหมกค่ะ อาหารไทยนะคะที่เราทำแล้วก็มีลูกยอด้วยนะคะนี่ค่ะ ออกเยอะเลยนี่ค่ะ พืชผักสวนครัวเราเนี่ยแหละค่ะใบยอใบอ่อนๆนะคะเอาไปใส่แกงห่อหมกค่ะทุกท่านนี่ค่ะ เป็นอาหารนะคะ เอาไปลองที่กระทงนะคะเป็นผักเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ใส่ ห่อหมกที่เราทำไว้นะคะ อุ้ยมีแมลงมาด้วยนี่ค่ะนี่ค่ะ ผึ้งตัวน้อยๆนะคะ ได้หลายอย่างค่ะแกงอ่อมอะไรอย่างนี้ก็ได้ที่บ้านเจิดก็จะทำห่อหมกนะคะก็จะใส่ใบยอเนี่ยแหละค่ะอร่อยค่ะเอาไป แทนผักอะค่ะ เนี่ยค่ะ ทานได้หรือไม่ก็เอามาลวกนะคะ คือว่าเรามาทำกับข้าวค่ะปรุงแต่งนะคะก็เป็น ใบยอก็ถือว่าเป็นพืชผักสวนครัวค่ะเราก็เอาใบอ่อน ลูกยอนี่ค่ะกำลังออกเลยนะคะ ส่วนใหญ่ คนชอบเอามา ทำเป็นตำลูกยอค่ะก็เหมือนกับ <laughs> นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกท่านขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณอร่อยค่ะเอาไป แทนผักอะค่ะ เนี่ยค่ะ ทานได้หรือไม่ก็เอามาลวกนะคะ ต้นใบยอค่ะทุกท่าน ใบทานได้ค่ะนี่ค่ะ ใบยอก็เอามาทำเห็นไหมคะผึ้ง มาด้วยอู้ไปแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะใบยอนะคะนี้ลูกออกเยอะเลยนี่ค่ะอันนี้ก็ยังเล็กอยู่ เห็นไหมคะ ใบอ่อนๆเลยนะคะทุกท่านพืชผักสวนครัวค่ะ ใบยอนะคะใบทานได้ค่ะทุกท่านนี่ค่ะ มีแมลงมาด้วยนี่ค่ะนี่ค่ะ ผึ้งตัวน้อยๆนะคะ เห็นไหมคะ ใบอ่อนๆเลยนะคะทุกท่านพืชผักสวนครัวค่ะ ใบยอนะคะใบทานได้ค่ะทุกท่านนี่ค่ะ เอาลูกยอมาทำได้นะคะทำเหมือนกับตำมะยมตำแตงเนี่ยแหละค่ะทุกท่านนี่ค่ะลูกยอก็ออกเยอะเลยใบเราบางหน้าทาน <laughs> แต่เจ๊ก็ทานไม่เป็นหรอกค่ะ เห็นเขาว่าเห็นไหมคะ ใบอ่อนๆเลยนะคะ ทุกท่านพืชผักสวนครัวค่ะ ใบยอนะคะ ใบทานได้ค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ คือว่าเรามาทำกับข้าวค่ะ ปรุงแต่งนะคะ ก็เป็น ใบยอก็ถือว่าเป็นพืชผักสวนครัวค่ะ เราก็เอาใบอ่อน เอาไปลองที่กระทงนะคะ เป็นผักเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใส่ ห่อหมกที่เราทำไว้นะคะ อุ้ยน่าทาน <laughs> แต่เจ๊ก็ทานไม่เป็นหรอกค่ะ เห็นเขาว่ากินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ใบยอเนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมีประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ ต้นยอ ต้นก็ ไม่ใหญ่ เห็นไหมคะ ใบอ่อนๆเลยนะคะ ทุกท่าน พืชผักสวนครัวค่ะ ใบยอนะคะ ใบทานได้ค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ เอาลูกยอมาทำได้นะคะทำเหมือนกับตำมะยมตำแตงเนี่ยแหละค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ ลูกยอก็ออกเยอะเลย ใบเราใบออกเยอะเลยนี่ค่ะ พืชผักสวนครัวเราเนี่ยแหละค่ะ ใบยอใบอ่อนๆนะคะ เอาไปใส่แกง เห็นแล้วอยากไปทำห่อหมกจังเลยค่ะ เป็นอาหารไทย ลูกยอก็ไปตำยอตำลูกยอ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใบอ่อนๆเลยนะคะ ทุกท่าน พืชผักสวนครัวค่ะ ใบยอนะคะ ใบทานได้ค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ ต้นใบยอค่ะ ทุกท่าน ใบทานได้ค่ะ นี่ค่ะ ใบยอก็เอามาทำเห็นแล้วอยากไปทำห่อหมกจังเลยค่ะ เป็นอาหารไทย ลูกยอก็ไปตำยอตำลูกยอ นี่ค่ะ ต้นยอมีประโยชน์มากเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ ประโยชน์เยอะเลยทำกินได้หลายอย่างเลยนะคะ ใบยอก็อ่อนๆนะคะ แต่ก็ไม่เคยทานแล้วนะคะตำลูกยอคนส่วนใหญ่ทาง ภาคอีสานนะคะเขาก็จะทำกัน นี่ค่ะ ลูกยอ เห็นแล้วอยากไปทำห่อหมกจังเลยค่ะ เป็นอาหารไทย ลูกยอก็ไปตำยอตำลูกยอ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ เอาไป แทนผักอะค่ะ เนี่ยค่ะ ทานได้หรือไม่ก็เอามาลวกนะคะ เยอะแยะเลย ลูกก็กำลังออก นี่ค่ะ อันนี้ก็ลูกเล็กๆเพิ่งเริ่มออกอยู่ไหนเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ ลูกเล็กมากแล้วค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ ใบก็ออกงามเลยนะคะ ใบอ่อนๆนี่ <laughs> นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกท่านขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณ เห็นแล้วอยากไปทำห่อหมกจังเลยค่ะ เป็นอาหารไทย ลูกยอก็ไปตำยอตำลูกยอ นี่ค่ะ เยอะแยะเลย ลูกก็กำลังออก นี่ค่ะ อันนี้ก็ลูกเล็กๆเพิ่งเริ่มออกอยู่ไหนเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ ลูกเล็กเห็นไหมคะผึ้ง มาด้วยอู้ ไปแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะ ใบยอนะคะ ออกเยอะเลยนี่ค่ะ พืชผักสวนครัวเราเนี่ยแหละค่ะ ใบยอใบอ่อนๆนะคะ เอาไปใส่แกงแยะเลย นี่ค่ะ น่าเก็บนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เต็มเลย ต้นยอมีประโยชน์มากเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ ประโยชน์เยอะเลยทำกินได้หลายอย่างเลยนะคะ ใบยอก็อ่อนๆนะคะ มีแมลงมาด้วยนี่ค่ะนี่ค่ะ ผึ้งตัวน้อยๆนะคะ ห่อหมกค่ะทุกท่านนี่